รู้ว่าเนี่ยเขามาที่ไหนกันรู้จักเปล่า
harborland
harborland เหรอเคยมายัง
ยัง
ยังเหรออันนี้ครั้งแรกเลยป่ะเนี่ย ครั้งแรกป่ะบีโบอ่ะ
ได้เลย
ครั้งแรกเหรอ เอาไปวิ่งไปหาพี่โนอาปาวานเขาก่อนเร็วพี่โนอาปาวานอยู่ข้างบนอ่ะวิ่งขึ้นไปเลย ไป ยัง สวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับพี่โนอายังสวัสดีครับพี่โนอายัง
ดูสิ
มาน้องสวัสดีครับ เสร็จยังอุ้ยนี่อะไรอ่ะ ฮะ
เป็นบ้า
นี่โดเรมอนร่างไหนเนี่ย ฮะ
แต่ข้างใน
ไป
ร่างน่ากลัว
ฮะ
ร่างน่ากลัว
น่ากลัวแล้ว
เอาไปไว้ไหนต่อพวกรถ
โนอาเสร็จยังครับ ไปเล่นต่อนี่แก๊งมาแล้วไปวิ่งเล่นไล่จับเร็ว
เอาไป
ไป
วางไว้
เร็วนี้ไปได้ไปเร็ว ไป
ไปสิ
ไปที่เร็วเร็วเร็วเว้ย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  เร็วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย บีโบตกแล้ว ไป ลง ไปหมดแล้ว ไป เฮ้ย
เดียว
ต่อให้เหรอ ใช่ต้องโยนให้เข้านู้น เอ้ย ไปเร็ว ไปไหน อันไหน อันนี้เล่นได้ไหมครับ รอก่อนรอก่อน ให้เขาลงไปก่อนไป รอด้วย โม่ยังกล้าเลยดูดินั่น อ่ะ เอาอีกนิดเดียวเร็ว ปาวานรอก่อนปาวานรอก่อน อกด้วย มา หนึ่งกอดอกกอดอกด้วยเร็ว กอดอกด้วย โอ้ย ผู้เข้าแข่งขันพร้อมยังครับผมพร้อมครับ เตรียมตัวระวัง ไป ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โหไปแล้วเอ้ย เอาแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้โห เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับเอาอันนี้เขา มานิ่มๆไปก่อนเลย เขามานิ่มๆเขาแซงไปแล้ว อ้าวประวัง อ้าวโนอาผิดทาง โนอาผิดทาง เอาเลโก้ที่หนึ่งเลยเว้ย เลโก้ที่หนึ่งที่สองโนอาผิดทางครับแพ้ครับผมเป็นผู้แพ้ได้ที่สามล้างท้ายไปโอ้ยอดเลย ขึ้นไปนะอันนี้ครับ นี่โอเคไม่เป็นไรนี่โนอากับบีโบทีมกระต่ายนะส่วนปาวานกับเลโก้ทีมเต่านะครับพร้อมเปล่าทีมเต่าพร้อมเปล่า ทีมเต่าพร้อมนะทีมกระต่ายพร้อมป่ะครับ สู้เปล่า สู้เปล่า สู้มาใจพึ่งอย่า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 พึ่งครับเต็มตัว เต็มตัวนะครับผม เต็มตัวนะครับผม ไป หนึ่งสองสามไปเลยตาเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว อ้าวทีมกระต่ายผู้ชนะ ทีมกระต่ายผู้ชนะลงมาลงมา ลงสไลเดอร์นี่โนอา เลโก้ลงสไลเดอร์ดิเป็นไงวันนี้เด็กๆสนุกเปล่า
สนุก
สนุกครับหอ
วันนี้เขาร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรออันนี้ครั้งแรกเลยวะเนี่ยใช่ไหมครั้งแรกตื่นเต้นไหมสนุกเปล่าเป็นไงบีโบอ่ะมันแค่ไหน10 คะแนนให้กี่คะแนน
มันจะร้องไห้อ่ะ 2 คะแนน
ให้2 คะแนนเหรอเอาใน2 คะแนนใหม่2 คะแนนโอเคไอเลโก้ให้กี่คะแนน10 คะแนนโอเค เป็นไง โอเคนะมาประวานหมดแรงหรือยัง
หมดแรงแล้วครับ
หมดแรงแล้วนะเดี๋ยวมาอีกป่ะเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นอีกไหม
อีกด้วย
อีกเนี่ยโหมาอีกนะโอเคโอเคไปไป สนุกสนุกมากอ่ะไป
ไม่สนุกคนเดียว
อืม